พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับมื้อนี้มาอ่ายามพอไส้นะครับ จังหวัดมหาสารคามพี่น้องสร้างพะเนียดสร้างนก สร้างพะเนียดแล้วก็เซียนนกใหญ่แห่งจังหวัดสารคามครับผม เจ้าของตัวอ่างน้ำพอใบนะครับ วันนี้มายามเพิ่น
เอาไว้ลูก เอาไว้ลูก จังไดกัน
อืมของแท้ของแท้
<laughs>
ครับ
บัดพ่อมันมาขึ้นเนี่ยได้กินดินปวกขึ้นยาวเลย
อืม
เอาไปต่อแถวแรกได้นกเลยได้เฉลย
เอาอัน ครับ
ที่นั่นเอาไว้น้ำก็ได้ตัวลูก
อืมเอาดินปลวกมื้อนี้มายามพอไส้พี่น้อง เอฟ ซี คุ้มโนนศรีสวัสดิ์สารคาม เอาดินปลวกกันมาขัวคือเขาเฮ็ดดินดำติพอไส้
เออ เออนั่นล่ะกว่าเอาเกลือใส่น้ำเพิ่นบ่เอาเกลือก็เอาน้ำปลาแดก
โอ้ ครับ อ๋อ
น้ำปลาแดกใส่แล้ว
ดีดีกว่าน้ำมันตับปลาแม่นบ่ครับ
ดีหมดดีกว่าทุกอย่าง
อืมห่วยสิเมียบ้านไปเฮ็ดจั่งซั้น
เอาดินปวกงูเป็นหัวนั่นเด้อมีมีลูกพร้อมมันนะมีแม่มันพร้อม
อืมหมู่หมู่คือเราสิให้นกขุมแม่นบ่ครับ
เออคือนกขุมมันล่ะเฮา
อืมครับครับ
มาบัดนี้มันมาบดแต่ละหัวหัวจนได้ว่ามันออกสี
ครับ
สุกพุ่นละ
อืม
เนี่ยสีสี
ครับโอ้ผลคลังแสงพอไส้พี่น้องพุ่นน่ะ เพิ่นอยากหอยสักลากอยู่ครับ
นี่คืออะไรเนี่ย
พี่น้องยาคึก
อืม
โอ้ โอ้ยสิได้แนวไปเฮ็ดแล้วเด้อบัดนี้ เตรียมยาคึกนกเขาพี่น้องสูตรธรรมศาสตร์ สูตรพ่อชัยสารคาม โอ้ ดีดีกว่าดินเอียดบ่พอไส้
ดีก็บัดทุกอย่าง
อืมอันนี้มันเกิดมันเป็นอันนี้ปวกอยู่แล้วเนาะ
มันเป็นปวกเราวันนี้เขามาขัวเอาน้ำปลาแดกใส่น้ำด้วยนี่ใส่น้ำปลาแดก
อืมใส่น้ำปลาแดกพร้อมใส่ใส่เกลือก็ได้
เขามาตำตำแล้วก็
ครับ
ตำแล้วก็เอาหอนเอาน้ำแบบนี้ก็
อืม
อันสุดท้ายก็เอากากมันนี่ใส่น้ำไง
อืม
มันเลยเป็นจังซี่
ครับโอ้ย สิได้ขอซื้อจักถุงนะนี่
บ่ซื้อดอกเอาไปโลด
ไปให้นกกิน
เอาไปนั่น
ครับยาคึกพี่น้องยาคึกสำหรับนกเขาสูตรพอไส้นะครับวันนี้มายามเพิ่นสารคาม ผมมาฮอดอั่น บ่แม่นตีสามดอกมาฮอดประมาณตีหนึ่งนี่ล่ะเมื่อคืนน่ะ ครับ ห่วยไผมันยามเว็นแล่นมาหาเลยแล้วล่ะ <laughs> พอดีมาฮอดยามคืน
ตัวนั้นมันก็ว่าสิไปเอาตัวนั้นนี่เลยนี่
ครับ แต่ว่าบัดนี้ก็เลยได้เอาตัวนี้มา
ขายแล้วว่าซั่นโอ้ยกูมาเสียดายเดี๋ยวไปฟังนี่จุโอ้ยนกหาใส่บ่ได้อีกแล้วอาจารย์นอนบ่หลับแล้วว่าซั่น
อืม
ไปโฮ้ว่าซั่น
ครับ
ไปจังไดแล้วเขามาเอาก่อนจ่อย
อืม
ซุ่มปลาจีนไปเอา
ครับ พอไส้เคยไปต่อนกทางพุ่นบ่ครับเคยได้ไปเอานกกันทางทางสระแก้ว
ไปต้อนแล้วไปต่อพุ่นแล้ว
โอ้
ไปต่อได้มาก
นก นกนกเป็นต่อบ่พอไส้
ก็นี่เราก็ยังว่าบ่อนี่ยังว่าเป็นนี่บ่อนี่
อืมบ่ตัวนี้ดิ
บ่ออื่นบ่เป็น
วังแก้วนี่ติ
เออบ่
ครับ
ซื้อให้ซื้อ มันออกมาแต่สาแก้วก็เลยซื้อให้วังแก้วซื้อ
ครับ
โอ้ยออกมาที่แรกดีนว่าซั่นโอ้ยเป็นบ่น้อเป็นบ่น้อว่าซั่นโทรจำลงไปอีก
อืม
อ้าวผมก็รับประกันแล้วตาว่าซั่นบัดมันมาขึ้นมาขันเนี่ยโอ
อืมจัง้จังรู้จักว่าติเอาเอามาส่งก่อนปีใหม่บ่พอไซ
ย ตัวนี้มวนตัวนี้เสียงมวนก็นำมาการตัวนี้ไปก่อนปีใหม่เนาะยายเนาะ
อืม
ก่อนปีใหม่
อืมก่อนปีใหม่ติครับ
ได้จักเดือนแล้วนี่ได้บ่แม่นได้สองเดือนหนึ่งสองสองเดือน
อืม ครับ
สองเดือนก็กว่าเนี่ยล่ะ มาหัดเอาอยู่นี่ดินี่บ่แม่นว่าต่อน้ำเขาดิเป็นต่อ
อืม เอาไปมื้อแรกได้ซะเลยติพอไซนี่
ได้เลยแล้ว
โอ้ยคันผม <coughs> รู้จั่งซี้ผมก็บ่ได้เอาน้ำน้ำมันตาปลาให้นกกินแล้วเนาะ
บ่ต้องให้นี่เอาดินนี่นี่เปลี่ยนให้กินนี่นี่กิน
ครับ ครับอืม
นั่นเสื้อมาเมื่อวานนี่
อืม อันนี้ก็แอบคือกันบ่ครับ ตัวสีคือกันกับตัวอยู่หลังรถผมล่ะว่ากันแต่ว่ามื้อนั้นมันลง แต่ว่าจอดรถมาหัน กันเฮียกใส่รถนกใส่นกพอไซอยู่เดะ เลยสิเอามาไว้บ้านนั่นล่ะครับพี่ครับนกคลังแสงนกพ่อชัยนะครับ มันจะที่เด็ดดีพี่น้อง ตัวนี้อั่นเป็นลูกผสมบ่ครับพ่อชัยนี่
บ่ลูกปลา
โอ้
ลูกผสมมีตัวเดียวคุณ มีตัวลูกปลา
เดี๋ยวซื้อได้สองตัวแล้วพี่น้องเสียงใหญ่
ไม่เอาไว้
เพิ่นว่าสิปล่อยอยู่ครับ สำหรับโอ้เสียงใหญ่อีหลี เสียงม่วนส่ำเนาะพอไซเนาะ
ยังไงมีพ่วงโยมี
เสียง ครับ
นั่น
ก่อนสร้างครับพี่น้องนี่ นี่ไม้หยังครับพอไซนี่
ไม่บอก ค่า
อืม พะเนียดพี่น้องเบาสบายครับ ช่วงปีกายเนี่ยแบ่งให้เพิ่นโอ้หลายหลังอยู่พี่น้องหกเจ็ดหลังพุ่นล่ะ สำหรับพะเนียด
คุณเนี่ยมันจะคนเมาอยู่นี่ล่ะนี่เฮ็ดคนเอาไปอยากใส่กันนี่
อืม
เมื่อนั้นไปต่อได้หาโตวะ
ครับ
มือ
หลังเดียวเนี่ยบ่ครับ
ฮะ
มือเดียวเนี่ยบ่พอไซ
เมื่อเดียวนั่นแหละได้หาโต
โอ้
ตัวอยู่ในบ้านได้สี่ตัวนี้ได้หนึ่งนี่เราเอาไปพร้อมกันนี่
อืม
ก็เลยเป็นหา
ครับโอ้ก็แน่นอนมื้อนี้มาญาตินกเพิ่นพี่น้องเอาเดี๋ยวจั่งว่ากันครับ เฮียนเซียนนกพี่น้องมีพะเนียดแซมจั่งซี้ ผู้เฒ่าอยู่บ้านว่าอั่นคันไปซื้อนกเฮียนใดนั่นเบิ่งพะเนียดเขาเจ้าคันซุ่มๆอยู่นั่นแม่นเขาเจ้าไปต่อนกแล้ว <laughs> แซมไว้แล้วนี่ไม้สัก
เฮ็ดหลังใดเอาไปต่อหมด
ครับ พะเนียดพอไซพี่น้องสนใจติดต่อมาได้ครับ
สองหน้านี่ก็เฮ็ดเมื่อวานนี่สิเอาไปต่อวันเสาร์มื้ออื่นนี่ล่ะมื้อ
อืม
เขามาเอาแล้วหมู่เก่าสามสี่หลังนี่เฮ็ดขึ้นเมื่อวานนี่
ครับตอนตะกี้ตะกี้ตอนผมมาบ่ทันมีสองหน้าเดะเนาะพอไซ
บ่บ่ทันเฮ็ดหัวก็เฮ็ดเฮ็ดไว้ให้เขาบัดนี้เขามาญาติเอาหมด
อืม ครับ
นี่เฮ็ดแล้วเมื่อวานนี่
อืมโอ้เบาเป็นตาไปต่อกรุงเทพดีคักนี่มันเบา
ว่า
เบาแรง
เฮ็ดนำไว้เรื่อยๆผู้ใดอยากได้ก็เอาไปว่าซั่นน่ะ
ครับ
มาเฮ็ด
โอ้ แต่บ่ทันได้ใช้จักเที่ยบ่ครับนี่
บ่หัวก็เลี้ยวเมื่อวานนี่
โอ้ผมก็แล้วเมื่อวานสิไปเจอมื้ออื่น
เฮ็ดมื้ออื่นนี่สิไปเจิม
ครับ อืม พะเนียดพ่อชัยเบาๆพี่น้อง
แต่หลังแต่ว่าหลังนี่แสนหมันหมันคักอีหลีเฮ็ดหลังแรกเขาว่าเจ้าคือเอาไม้ไผ่เฮ็ดว่าซั่น
อื ม ครับ
มันยังทนกว่าไม้ธรรมดาตัวสูว่าซั่นว่าไม้ไผ่
อืม ไม้ไม้ไผ่ลนลนไฟดีดีก็สุดยอดแล้วเนาะ
ครับทนบักคักแหล้วเนาะ
แม่นครับพ่อชัย พ่อชัยพี่น้องนี่สนใจติดต่อได้ครับ ไทยทีมงานเบิ่งกันถ้าเที่ยเขาเจ้าอยากได้กรุง หลังหลังเท่าไหร่ครับพ่อชัยนี่
หลังละสามร้อยเก็บไปอันนี้เอามาซ่อมให้เขาดอกแนวมัน
อืม
เขามาซ่อมให้อันนี้ยังเฮ็ดขึ้นไม่หลังน้อย
ครับ อ๋อ นี่จังไหม อืมวันนี้เพิ่นได้มาซ่อม
อันนั้นมาซ่อม
โอ้ ลูกกรงนั่นบันไดตัวนี้เนาะ เสียงใหญ่
เสียงมัน
อืม
อันนี้มืดมือจนอยากไล่หมดละ มืออื่นบ่ขันไม่แต่มันมีขันอยู่วันแล้วมาเอาอยู่ผู้เดียวมันบ่ก็บ่ก็บ่ก็โอ้ยว่าซั่น
ครับ
นี่เสียงมันก็ได้
อืมจังหวะเฮียก
แหกรู้แหกนะ
ครับ
นกหัวไก่แอบสามเสียหนึ่งดิ
อืม นกก็สิประมาณขวบกว่าเนาะพ่อชัยเนาะ
เขาต่อได้ก็ก็ว่าเขาต่อได้ กับ ขวบกี่ขวบพอดีแล้วว่าท่าน
ครับ
แต่พอไปกันตาวไปกับ อีกสองสามเดือนก็ได้ต่อดอกว่าท่านว่าจังซี่ไหม
ครับ
มันดิ้นบ่เหนียวมาแม่มึงนี่วะ
อืม
เป็นไดสิเศร้าเนาะว่าบัดมันเด็กเศร้าแล้วมันขึ้นพุ่นขึ้นหยังนี่เศร้าพร้อม
อืม โอ้ เสียงเสียงมักมัก
มันนกบ่ทันได้เกณฑ์เห็นมันเกณฑ์เกณฑ์นี่คิดว่าสิ โอ
อดบ่ได้แล้วพี่น้องอดบ่ได้แล้วจัดแล้วครับ
้ยังไงเนาะ
เราให้พ่อชัยอวยพรให้ก่อนครับ มักแล้ว เจ้าอ่าง เออ อ้าวบักละ
ไปคำไปคูนไปหาเงินหาทองให้เพิ่นเด้อลูกเด้อไปปกปักรักษาเฮียนสั้น
ไปคำไปคุณเด้อนี่เด้อ
ไปคำไปคูนไปคำไปจุนให้เพิ่นเดี๋ยว ให้มันโศกโศกมันมัน ไม่ต้องมีอุปสรรคใดๆ
อ้ามัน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 
สู่บักคักก็เด้อ
<coughs> มักแล้วพี่น้องบ่เหลือแล้วครับจัดแล้วครับเจ้าอ่างนะ
มีอ่าง มีอ่างสอดอยู่ที่ตัวนี้ก็ได้แต่ว่าหังบ่หลาย
ครับพอใส่แถมอันนี้พร้อม ครับยาสูตรคึกนกเขา อันนี้ส้มนกมงคลพอใส่ครับ
ขนโลน ขนโลน
กวักซับเนาะพอใส่เนาะ
พวกตัวนี้
อืม
ซื้อมาสองพันกว่า
ครับ โอ้งาม ปากสันๆเนี่ยเป็นตะคันดูแต่เนาะ
ดูพวก
ครับ
ได้นกเป็นบักหลาย
อืม
เลยไปยากตั้งเขามา
นกก็อายุบ่หลายดีเนี่ยพอใส่เนาะ
มันนกดูผู้เฒ่าต่อได้บัดนี้ก็เจ้ามาต่อบัดนี้พังต่อก็เจ้า เฒ่า ป่วยบ่สำบาย
อืมเพิ่นก็เลยอั่น
ตอนขึ้นที่แรกไปถาม สามพันหากับว่าขายก็ได้กับว่าขายได้ได้สองพันแปด
อืม อืมเลยราคาสองพันแปดดีครับกวักซับ โอ้
เมียเขาราขายให้
ครับ
จะให้มันแปดแอดแลดได้เถากัน
<laughs> อ๋อมีมีเขียดพร้อมนะครับเนาะเออมีมาแปดซื่อๆ ครับนกมงคล
ดู ดูครับ
ครับ
เสียงเสียงหลอดตัวใหญ่ลงมานิดนึง
อืมเสียงหน่อยก็ตัวที่คันอยู่นี่เนาะครับเนาะ ตัวใหญ่นี่คันคันคันพอใส่แบ่งแบ่งหลายมาได้ครับนี่
ซื้อมาพันหนึ่งก็เอาที่ละกันดวงกำไรร้อยหนึ่งนั่นสิก็จะเอา
อืม อืมครับผม
เอาแพงหรอก
ครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อมา
อืม
ทีมงาน
เอาโลด
มาเอาเลยครับ บอกกันได้ครับพอใส่นี่บ่ยาก
ก็ซื้อมาเท่านั้นก็บวกเท่านั้นแหละแต่ว่าตัวนี้ตัวบักอ้างนี่คือคิดว่าเดี๋ยวไว้ก็เลยโอ้ยมันเฮ็ดจังไดเนาะว่าซั่นเนาะ
ครับ เพราะมื้อนั้นผมโทรหาพอใส่แหละได้ยินแต่ว่าอ้างตลอดเฮ้ยรถแล้ววะนี่ <laughs> ครับ มักเลยแหละครับ ยังมันยังอยู่บ่ได้ล่ะกับนกอ้าง
เออว่านกอ้างอ้างจนว่าโอ้อยู่ต่อเพราะว่าปาดปาดปาดบักฮานี่แม่โจมาจะใส่มาว่าจะปากมาใส่
ครับ ครับ
ออกมาอยู่หั่นเนาะ
เสียงตัวตัวนี้นี่คันคันเสียงดีกว่าน้ำมันอาจารย์สุเมธสวัสดีครับนี่
เออตัวนี้เสียงดีก็
อืม
เสียงแจ้งก็ตัวอาจารย์ที่เนี่ยอยากหนูเล็กน้อยหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้อยากอยากไงอยากเสียงหน่อยก็จัง
จนเอาไว้ในบ้านนอนน้ำข้นตัวนี้
มันหมาน
อืม อืม มือเดียวเด
ญาติเอานี่นี่ก็ได้
มือเดียวเดซี่ดีพอใส่เนี่ย
ที่
โอ้ปากน้อยๆสั่นๆคันบ่เซาแล้วนี่
พ่วม
ครับ
โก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 โจโกนี่นี่
ครับ มีเจ้าพุทโธพร้อมมาดีครับ
มันไวหลายจนโอ้โหนี่ไม่ยัง
<laughs> ลิ้นรั่ว
เออ
ฟังเสียงนกเก่งพอใส่ เอากระน้ำ
หัวข้างมือ
มันมันสับมันตกสูงมันตื่นมือ
ครับ ป๊าดโถ ตัวน้อยๆจั่งใดมาเสียงใหญ่แท้
นี่แล้วอยากได้ของเขาโทษกินเขาเยอะกัน โทษกันหน้าโทษกันได้นี่เรามึงเอามาส่งกูเดี๋ยวนี้ว่าสนับ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอามาส่งเดี๋ยวนี้กูมีรถเลยเนาะท่าน นกเขาอยู่น้ำเขาต่อได้ตัวหนึ่ง
อืมแต่ว่ามาอยู่นำพ่อชัยนี่สี่เลย
เด็กสี่ได้หกได้แปดแล้ว
ครับ
ตัวนี้
ตัวน้อยๆจั่งใดมาเสียงใหญ่แท้เสียงเสียงเกินโตไหมครับ
ว่าแล้ว
ยืนเตี้ยๆเนี่ยยืนเป็ดบัดนี้อื้อ เป็นเป็นตานอนบ่หลับอยู่นี่ขี้กะก้อนใหญ่ๆเอา นี่นะครับตำรานกผู้เฒ่าเก่าว่าขี้ก้อนใหญ่ยืนเตี้ย ปากสั้น
อืม
มันก็เป็นตาอั่นมีความหลายดอกพ่อชัยมัน ลายมันดีครับ
เมื่อนั้นได้หลายหลายอย่างมันหลบนกไปกันนกมันอ่อนๆอยู่หัวกระขวบดิ
ครับ
นกตัวนี้หัวกระขวบ
อืม มันแต่ได้ขวบดีครับเป็นนกฝึกอยู่เนาะ
มันคู่หนา
โอ้มักมักมักงามงามงาม ปากสั้นๆน้อยๆเสียงใหญ่ๆ โอ้ยผู้ใดเห็นก็ว่านกเสียงน้อยแล้วเนาะนี่เนาะ
แม่น
ครับมันคู่ขึ้นมันเนาะแม่นตั่วล่ะ ครับ เอาลงจากรถมามาห้อยไว้ก็ ทำการแล้วครับผม เจ้าวังแก้วนะครับ มื้อแลงสิพาไป ลองเบิ่งพี่น้อง สำหรับเจ้าวังแก้วครับนี่ตัวตน บ่มีตื่นครับ